สวัสดีครับ
พร
วันนี้บักตูมตาม Channel
และผู้ที่มีพระคุณ
จะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมบรรยากาศ
ลูกหลานทุกคน เทพไทยแม่ธรณีเจ้าพระภูมิเจ้าที่เจ้าทาง
งานบวงสรวงเวที ของคณะหมอลำเสียงอีสาน
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลพิภพ
ที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่
ในสามแดนโลกธาตุในจักรวาล
อลังการ นำทัพทีมโดยวันนี้ก็จะเป็นอาจารย์เอจักรพัฒน์นะครับ
ขอโมทนาในการที่ข้าพเจ้าเขียวคำวิโรจน์
ส่วนแม่นกน้อยนะครับติดภารกิจ
ได้ประกอบพิธีพา
ในการถ่ายละครนะครับจึงไม่สามารถที่จะ
ไหว้และขอขมากรรม หากสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่พลาดพลั้ง
มาเข้าร่วมงานนี้ได้ งานดำเนินก็เป็นไปอย่างลุล่วงเรียบร้อยดีนะครับไม่มีการติดปัญหาแต่อย่างใดนะครับ
ตั้งแต่อดีตชาติจนปัจจุบัน ไม่ว่าใครคนหนึ่งก็แล้วแต่มาร่วมพิธี
การบวงสรวงเวทีนะครับ
ขอพระมุนี
ก็เพื่อเป็นการเอาฤกษ์เอาชัยเอาสิริมงคลแก่
ให้อภัย ขอให้ทุกคนมีแต่กำไร
บุคคลบุคลากรทุกท่านที่อยู่ในวงหมอลำเสียงอีสานก่อนที่จะมีการ
กำไรทรัพย์ กำไรธรรม และสติปัญญาให้รอบรู้
เดินสายนะครับ
คนดีก็ศึกษาติดตาม
ไปมอบความสุขให้แก่แฟนๆนะครับ
คนยังไม่รู้ก็อนุโมทนาให้
บรรยากาศเป็นอย่างไรบ้างไปรับชมกันเลยนะครับ
บ่อยๆ ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ไม่จนขอให้แข็งแรงมั่นคงสมบูรณ์พูนผลค้ำคูณร่ำรวยตลอดกาลสาธุ
พิธีบวงสรวงเวทีของทีมงานเสียงอีสานของเรานะครับ ในวันนี้ณบ้านพักเสียงอีสานของเรานะครับ
ขอ
เชิญอาจารย์เอจักรพัฒน์นะครับ ผู้บริหารทีมงานเสียงอีสานของเรานะครับ ได้กล่าวทักทายพี่ๆทีมงานเสียงอีสานนะครับ ก่อนเริ่มพิธีบวงสรวงขอเรียนเชิญครับ
ก่อนเริ่มพิธีบวงสรวงนะครับ ก็จะให้อาจารย์เอจักรพัฒน์นะครับ
สวัสดีทุกคนนะคร
กัล่าวปราศัยทักทาย
บสวัสดีครับ สวัสดีครับ
แก่พี่น้องนะครับบุคลากรในวงหมอลำเสียงอีสานนะครับ
ก่อนที่เราจะเริ่มต้นพิธีกรรมพิธีการ อันเป็นมหามงคลเป็นการเอาฤกษ์เอาชัยสำหรับการบวงสรวงพิธีในวันนี้ ก่อนที่เราจะเริ่มต้นเข้าสู่การเปิดฤดูกาลหมอลำคณะเสียงอีสานในฤดูกาล สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็ หกสิบแปด นะครับ ก่อนอื่นขออนุญาตกล่าวก่อนเป่าเอียงจักหน่อยหนึ่งนะครับ ก่อนหน้านี้ ผมไม่เคยคิดว่าผมจะมายืนอยู่ตรงนี้ครับ ไม่เคยคิดมาก่อน แต่พอวันหนึ่งอาจจะด้วยเหตุใดก็ตามที่ให้ลิขิตให้มาอยู่ตรงนี้ แต่พอมาอยู่ตรงนี้ ผมเชื่อว่าทุกคนเห็นว่าผมตั้งใจมาก ผมอยากให้บ้านหลังนี้มั่นคง ผมอยากให้บ้านหลังนี้เป็นบ้านที่สามารถทำให้ทุกคนเติบโตไปด้วยกันได้ เพราะฉะนั้นตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา มันคือความทุ่มเทครับ ผมไม่เคยทำความไม่เคยทำหมอลำมาก่อน ไม่เคยไม่ถึงขั้นกับตามดูหมอลำขนาดนั้น จึงไม่มีประสบการณ์ แต่สามเดือนที่ผ่านมาที่มายืนอยู่ในตำแหน่งนี้อยู่ในจุดนี้ ผมเชื่อว่าทุกคนได้เห็นว่าผมตั้งใจมากเหลือเกิน และไม่ใช่แค่ผมครับ มันคือทีมงานทุกคน ทีมงานจากกรุงเทพ และทุกภาคส่วนที่อยู่ตรงนี้ ทั้งศิลปินรุ่นพี่ ศูนย์จุดห้า ทั้งแดนเซอร์ ทั้งแม่ครัว คอนวอย อาจารย์นักดนตรี ทุกท่านที่ผมไม่ได้กล่าว คอสตูม ทุกคนล้วนเต็มที่มาก และทั้งหมดทั้งมวลนี้ เรามีเป้าหมายเดียวกัน คือเราอยากให้บ้านหลังนี้แข็งแรง ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นจากวันนี้เป็นต้นไป ผมอยากร้องขอให้เราทุกคนรักบ้านหลังนี้ ช่วยกันผลักดัน สามัคคี จับมือกัน ทำให้บ้านของเราเติบโต หมอลำคณะเสียงอีสาน เคยอยู่ในยุคทองมาแล้วครับ และจากวันนี้ ยุคทองต้องกลับมาอีกครั้ง และมันไม่สามารถเกิดขึ้นได้ด้วยตัวคนใดคนหนึ่ง แต่มันคือการร่วมมือของเรา คือการร่วมมือกันของเราทุกคน เพราะฉะนั้นร้องขอให้ทุกคนช่วยกันดูแลบ้านหลังนี้ สามัคคีกัน สอดส่องช่วยกัน เป็นกระบอกเสียง สื่อสารข่าวสารภายในบ้านของเราช่วยกัน เพื่อให้บ้านหลังนี้เป็นบ้านที่อบอุ่น อยู่แล้วทำให้ทุกคนเติบโตไปด้วยกัน หากเราทุกคนสังเกตดู สิ่งที่ผมทำตั้งแต่วันแรก ผมอยากพยายามที่จะหารายได้ให้กับทุกคนเพิ่ม เพราะว่าอยากให้ทุกคนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เพิ่มสวัสดิการทุกอย่างที่จะสามารถทำได้ เพราะฉะนั้น ผมอยากให้บ้านหลังนี้เป็นบ้านแห่งโอกาส รักกันนะครับ สามัคคีกัน รักษาภาพลักษณ์ขององค์กรของเราให้ดี สิ่งไหนที่ควรคุยภายใน คุยกันก่อน อะไรที่ไม่ควรให้คนอื่นรู้ ปัญหาภายในองค์กร คุยกันก่อน จับมือกัน คุยกัน เพราะเป้าหมายของเราคือเรื่องเดียวกัน รู้ไหมทำไมผมไม่ใช้คำแทนตัวว่าอาจารย์ เพราะว่าคำว่าอาจารย์มันคือการที่ผมพูดกับลูกศิษย์ แต่ที่ตรงเนี้ยผมมองทุกคนคือคนในครอบครัวนะครับ ฝากให้เราทุกคนรักบ้านหลังนี้ สามัคคีกัน และผมเชื่อเหลือเกินว่าด้วยแรงพลังของเรานี่แหละ จะทำให้บ้านของเราเติบโตและก็มั่นคง ก่อนที่จะเข้าสู่พิธีกรรม ผมก็เป็นอีกหนึ่งคนที่อยู่ในสายหมู่ เป็นครูบาอาจารย์ ขอบารมีของเทพไทยเทวา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้ โปรดอำนวยอวยพร ให้บุคลากรทุกคนในบ้านหลังนี้บ้านตองห้า ทุกคนในหมอลำคณะเสียงอีสาน ไม่ว่าคนคนนั้นจะทำหน้าที่ใด เพราะทั้งหมดทั้งมวลนั้น เขาเหล่านี้คือคนในครอบครัว ขอให้บารมีเทพไทยเทวาครูบาอาจารย์ อำนวยอวยพรให้ทุกคนเจริญรุ่งเรือง เจริญด้วยทรัพย์ เจริญด้วยสุข เจริญด้วยกัลยาณมิตร ร่ำรวยด้วยทรัพย์ ร่ำรวยด้วยสุข ร่ำรวยด้วยกัลยาณมิตร มีชีวิตที่ดีงาม พบแต่สิ่งดีงาม และขอให้เราทุกคนในนี้ จงมีความสุขความเจริญในทุกวินาทีที่มีลมลมหายใจ สาธุครับ
ได้ร่วมจิต
สำหรับเจ้าพิธีในวันนี้นะครับ
ร่วมใจ
ก็จะเป็นอาจารย์ปู่เขียวคำชะโนดนะครับ
ระลึก อธิษฐานจิต ในช่วงที่พระปู่เขียวอาราธนาเชิญ องค์เทพทรงธรรม และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลพิภพได้มาโมทนาประทานพรให้กับทุกท่านที่อยากจะมีมีสิ่งดีๆมีโชคมีลาภมีเงินมีทอง มีหน้าที่การงานอย่างดีขอขอให้พวกเราสำนึกพระคุณปู่เขียวได้เกริ่นกล่าวก่อนจะทำพิธีให้กับทุกท่านได้ประสบความสำเร็จทุกคน บัดนี้โอกาสเป็นมงคลขอให้ประธานมาจุดเทียนชัยมงคลตามลำดับ
รายชื่อสำหรับท่านที่จุดเทียนชัยมงคลนะครับ คนแรกครับเรียนเชิญอาจารย์เอจักรพัฒน์ครับผม
เป็นพิธีการลำดับแรกชัยมงคลขอให้ทุกท่านได้อธิษฐานถึงคุณพระรัตนตรัยก่อนเทพเทวาฟ้าดินเป็นพยาน
คนแรกที่จุดเทียนชัยนะครับ ก็จะเป็นอาจารย์เอจักรพัฒน์นะครับ ก็เป็นภาพบรรยากาศที่ดูขลังมากๆเลยนะครับ
พี่ฝนธนสุนทรครับ
ลำดับต่อมาก็จะเป็นพี่ฝนธนสุนทรนะครับ เป็นผู้จุดเทียนชัยเป็นลำดับที่สองนะครับ
พ่อชาลีครับ
ขอเทพเทวา อนุโมทนาสิ่งดีๆ จงค้ำจุนหนุนนำให้ทุกคน
แม่เย็นจักรจันทร์ครับ
ร่ำรวย
สวงเอาฤกษ์เอาชัยเอาความเป็นสิริมงคลสากลก่อนที่เปิดมานทำการแสดงในวันที่
เสร็จสิ้นพิธีการจุดเทียนชัยแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็นการบวงสรวงนะ
ห้าหกตุลาคมนี้เนาะ
เจ้าปู่ใหญ่และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงช่วยหนุนนำคำจุนข้าพระเจ้าจะกระทำการอวยพรใดๆไม่ว่าจะข้อสิ่งใดๆที่ปู่เทียนทิราชป่าที่แดงหรือปู่เขียวคำชะโนดประทานให้ข้อจงประสิทธิแก่ทุกท่านทุกคนขอคุณพระพุทธคุณังพระธรรมคุณังพระสังฆคุณัง
ครับ
พระคุณธคุณังทั้งปวง จงประสิทธิ์แก่ทุกท่านและข้าพเจ้ากล่าวบูชาสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิกริยังสิทธิตถาคโต สิทธิราโภ สิทธิเตโช สิทธิวายโยสิทธิอาโปสิทธิปัตวีสิทธิบิดาสิทธิมารดาสิทธิครูอาจารย์สิทธิอิสุหวนสิทธิบูชาเทพธรรมเรียบร้อย ขอให้พวกท่าน เข้าไปนั่ง เหมือนเดิมชมการแสดงลำถวาย องค์พ่อปู่ ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เอ่ยนามไม่เอ่ยนามก็ดีท่านก็มาเหมือนเรา อยู่ด้วยกันเหมือนเราแต่เรามองท่านไม่เห็นแต่ท่านมองเราเห็นเพราะท่านเราเพราะกับท่านกับเราต่างฝ่ายต่างอยู่คนละภพภูมิแต่ไม่ต่างกันคือจิตอันประเสริฐเลิศปัญญาจิตภาวนาถึงท่านท่านก็มี มีพระคุณอยู่ในจิตชีวิตแจ่มใสพ่อแม่อยู่ในใจอยู่ร่ำไปสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มาฉันใดก็ฉันนั้นทุกประการ ดีบอดีบอ <laughs> เอา
ต่อมาก็จะเป็นการแสดงรำบวงสรวงนะครับ ที่มีความวิจิตรงดงามชดช้อยมากนะครับ ไปรับชมกันเลยครับ
อันนี้โยนอยู่บ้านได้สั่งไว้ เออ ตอนสมัครคำชะโนดนี่ เออ บ้านภูเขียวกัน อยู่บ้านเพิ่นที่จริงอ่ะ เดี๋ยวอยู่ในบ้านเพิ่นในบ้านภูเขียวอันทำงานไงคือบ้านหลวง เป็นบางบด เออ อันนี้ที่ร้านเนี่ย ร้านจริง เออ สร้างสูงสิบสองเมตร โอ้ มหาจักรพรรดิ ประมาณมา เมื่อได้สองปี ว่าสร้างได้สองปีแล้วใกล้จะแล้วแล้ว ก็จะสร้างมหาจักรพรรดิ
เป็นการร่ายรำที่มีความอ่อนช้อยสวยงามมากๆเลยนะครับ
เอชพี เอชพีกับท่านคำชะโนด พอภูเขียวใหม่ ตัวแทนมา ให้จุดไหนได้เบิดเข้าใจแล้วก็เข้าใจให้ใช่แต่ที่เรา เออ ทำที่ที่นี่หรือที่ไหนที่คำชะโนดหรือที่ไหนก็ได้ ถ้าเจ้าภาพไม่เข้าใจตักผิดเหมือนกัน จะบอกให้ พระเจ้าเราไม่เคยเห็นแบบนี้เราถือได้เลยคือนั้นทุกอย่างความเข้าใจ แค่นี้ครับก็ได้ผลเลย ยกมาถล่ม
ปิดท้ายด้วยการแสดงนะครับ การร่ายรำของทีมงานเสียงอีสานนะครับ บนเวทีเพื่อเป็นการเจิมเวทีและความเป็นสิริมงคลนะครับ ยิ่งใหญ่อลังการมากเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องบักตูมตาม Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ